สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ใครได้ดูข่าวภูเก็ตไทม์ไลน์บ้างคะ ที่มีหญิงสาวนะคะ อายุ 56 ปีนะคะ ที่เป็นไกด์นะคะ ท่องเที่ยวนะคะ ได้มีการนะคะ โดนผู้ชายนะคะ อายุประมาณ 46 นะคะ ชิงทองในรถยนต์นะคะ ที่จอดรถอยู่ในห้าง ซึ่งอยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวด้วยทุกวันนี้นะคะ มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบนะคะ ก็คือคุณพี่คนนี้เป็นไกด์นำเที่ยวที่ภูเก็ตค่ะ แล้วก็ไปจอดรถที่ห้างแห่งนั้นทุกๆวัน คนร้ายนะคะ โดนจับตัวได้แล้วค่ะ ก็คือเอาทองไปขาย ทองประมาณ 1 บาทค่ะ ประมาณ 40,000 กว่าบาทที่ขายได้นะคะ ก็คือเอาสายรัดคอจนเสียชีวิต แล้วก็เอารถไปทิ้งไว้นะคะ จุดที่ไม่มีคนนะคะ แล้วก็น่ากลัวมากก็คือฆ่าชิงทรัพย์แบบโหดร้ายมากนะคะ แล้วผู้หญิงก็ไม่มีโอกาสที่จะโดนใครช่วยเหลือเลยทั้งที่บีบแตร และก็อยากให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ ทั้งคนไทยทั้งต่างชาติที่เข้ามาก็คือมีแต่มิจฉาชีพทั้งนั้นนะคะ แล้วฆ่าแบบตั้งใจฆ่าตั้งใจขโมยมากนะคะ หนุ่มชาวพังงาค่ะ 46 ปีนะคะ ก็คือไม่รอดโดนตำรวจนะคะ จับกุมได้เรียบร้อย แต่ว่าชีวิตใครใครๆก็รัก พี่ไกด์สาวเป็นเสาหลักของครอบครัวนะ แล้วก็เขาไปฆ่าโดยการเจตนา อยากให้ดำเนินการให้ถึงที่สุด เพราะอะไร การตั้งใจนะคะ ชิงทรัพย์เป็นอะไรที่เหี้ยมโหดแล้วยังนะคะ ฆ่าเขาจนถึงแก่ชีวิตนะคะ ใช้สายรัดคอจนเสียชีวิต หัวคว่ำไปข้างหน้า เท้าคว่ำขึ้นมาข้างบนก็คือเสียชีวิตคารถเลยนะคะ แล้วก็ได้ทั้งทองโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ของสำคัญที่สามารถแลกเป็นเงินได้ไปค่อนข้างเยอะค่ะ ซึ่งเป็นการเกิดเหตุในห้าง ทุกคนระมัดระวังตัวด้วยนะคะ ในการไปห้าง